สวัสดีครับ อยู่กับผมพีโตโต้คาร์นะครับที่สาขาบางบัวทองวันนี้ก็มีรถ PPV 7 ที่นั่งนะผมจากค่ายยอดฮิตของเราเลยนะเป็นตัว TOYOTA FORTUNER นะครับคันนี้เป็นตัว 2.4V ขับ 2 ปี 2020 โฉมปัจจุบันนะครับผมหรือเรียกชื่อหนึ่งก็คือโฉม Leader นั่นเอง ในส่วนของการ Minor Change ครั้งนี้นะผม FORTUNER เนี่ยก็ได้ทำการเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับผมไม่ได้เยอะนะครับผมแต่ถือว่าลงตัวมากครับ เริ่มจากกระจังด้านหน้าเลยนะผมนี่จะสังเกตได้ว่านี่นะครับเขาจะเพิ่มความเป็นสปอร์ตแล้วก็ทันสมัยมากขึ้นนะครับ ไฟหน้านะผมก็จะเปลี่ยนการดีไซน์นะครับแบบใหม่นะผมเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ bi-beam LED นะครับพร้อม Daytime Running Light นะครับแล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยนะครับในส่วนของล้อเป็นล้อแม็กขอบ 18 ครับผมรัดด้วยยาง Bridgestone นะครับผมก็ยางพร้อมใช้งานเลยนะครับผมใช้ได้อีกประมาณ 2-3 หมื่นโลเลยนะครับผมในส่วนของภายในห้องผู้โดยสารนะผมก็จะเป็นโทนสีดำนะครับเบาะที่ได้นะครับผมจะแตกต่างกับตัวก่อนนะผมก็คือเป็นเบาะสีดำนะครับปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับผมพวงมาลัย multifunction มี paddle shift มาให้ด้วยนะผมจอ touch screen นะครับขนาดใหญ่เลย แล้วก็ในส่วนของแอร์เนี่ยเป็นแอร์ออโต้นะครับเกียร์นะผมก็เป็นเกียร์ออโต้เหมือนกันนะครับมี Eco Mode และ Power Mode มาให้นะครับเบาะผู้โดยสารแถว 2 และแถว3นะผมก็ยังคงใหม่นะครับผมใหม่มากๆนะครับเหมือนแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะครับผมก็ลองมาสัมผัสด้วยตัวเองดูได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยด้านท้ายเนี่ยครับไฟท้ายเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นแบบ Full LED แล้วด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวไฟเบรกหรือไฟถอยฝาท้ายไฟฟ้านะครับผมใครสนใจวันนี้โตโต้คาร์นะครับเอามาขายอยู่เพียง 959,000 บาทเท่านั้น สนใจติดต่อมาได้เลยครับที่เบอร์ 0856785566 หรือเข้ามาทดลองขับมาชมกันจริงได้ครับ search Google Maps พิมพ์คำว่ารถมือ2โตโต้คาร์สาขาบางบัวทองเราพบกันครับแต่วันนี้ผมพีโตโต้คาร์ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ